สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ วันนี้สวนบอนสีคุณธรรมขอนำมาพบกับลักษณะใบบอนอีกรูปแบบหนึ่งครับ ซึ่งถือว่าเป็นบอนใบยาวอีกประเภทหนึ่งนะครับ เป็นประเภทใบไผ่ครับ ซึ่งเราเรียกกันทั่วๆไปว่าบอนใบไผ่นั่นเองครับเพื่อนๆครับ นี่ครับมาดูลักษณะของมันนะครับ บอนใบไผ่นะครับ ลักษณะใบจะเป็นใบที่เรียวยาวนะครับ เป็นใบที่เรียวยาวนะครับ เหมือนใบไผ่ ง่ายๆเลยครับ เหมือนใบไผ่นะครับ หูใบจะสั้นครับ หรืออาจจะมองว่ามันเหมือนไม่มีครับ นี่ครับ นี่ฮะ เหมือนใบไผ่ไหมครับ นี่ครับแหลม และ การจำกัดความอันนี้นะครับ เขาบอกว่าวันนั้นผมได้รับความรู้มานะครับ ตอนไปงานประกวดบอนว่า บอนใบไผ่เนี่ยต้องมีความกว้างของใบนะครับ ไม่เกินสองนิ้วครับเพื่อนๆครับ นี่อันนี้เป็นเกณฑ์ของเขานะครับ ไม่เกินสองนิ้วครับ ถือว่าเป็นบอนใบไผ่ไม่ว่าจะเป็นพันนู้นพันนี้ อันนี้เรายังไม่ต้องลงลึกกันนะครับ นี่เอามา ให้ดูลักษณะก่อนว่าเป็นแบบนี้ครับ แต่ถ้าเพื่อนๆไม่อยากจำอะไรมากก็นี่แหละครับ ทรงเหมือนใบไผ่นี่นะครับ แล้วดูว่าอย่าให้ใบมันกว้างเกินสองนิ้วนะครับ เพราะถ้ามันเกินมันจะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งเดี๋ยวผมจะเอามาให้ชมกันในคลิปหน้านะครับ วันนี้นะครับนี่ครับมาดูครับ ผมว่าเป็นบอนที่มีเสน่ห์นะครับ มีเสน่ห์มาก สำหรับเพื่อนๆนะครับที่ชอบความแปลกนะครับของใบบอนแบบรูปแบบนี้นะครับ ก็สมควรที่จะหาสะสมไว้นะครับ เพื่อนๆครับบอนใบไผ่นี่ถือว่า เลี้ยงโตช้านิดนึงนะครับ ต้องทำใจนิดนึงนะครับ จะโตช้ากว่าบอนทั่วไปนิดนึงนะครับ แต่ถ้าโตแล้วก็คุ้มค่าครับเพื่อนๆครับ แนะนำนะครับ ถ้าใครอยากให้โตไวก็ ขังเดียวครับขังกระโจมเดี่ยวเลยครับ ก็จะช่วยเร่งความเร็วของการโต เพราะว่ามันไม่ได้รบกวนจาก การเปิดเข้าเปิดออกนะครับเพื่อนๆครับ <laughs> แต่สำหรับใครที่จะเลี้ยงนอกตู้นะครับ ก็ได้ครับตามสบายเลยครับ แต่ใบก็อาจจะไม่มากเท่าในตู้นะครับ แค่นั้นแหละครับ แต่ก็สวยงามเหมือนกันนะครับ เพื่อนๆครับ เอาครับเพื่อนๆครับ เดี๋ยวคลิปหน้านะครับ ผมจะพามา ชมบอนอะไร เดี๋ยวมาดูกันอีกทีนะครับสำหรับเพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาดูผมนะครับ ถ้าอยากเห็นบอนที่ผมลงผ่านๆมาว่าลงอะไรไปบ้างแล้วนะครับ ไม่อยากเสียเวลาดูด้านบนนี้ครับ เข้าไปดูที่ playlist อันนี้ครับ กดเข้าไปเลยครับ ตรงสี่เหลี่ยมนี้นะครับปุ๊บ เราจะเห็นว่าผมลงอะไรไปบ้างแล้วนะครับ ก็เลือกชมเอาครับว่าอันไหนอยากชมอันไหน อันไหนอยากชม อันไหนไม่อยากชมก็ข้ามไปนะครับนะและมาพบกันใหม่นะครับ กับสวนบอนสีคุณธรรมในคลิปหน้า วันนี้ต้องกล่าวคำว่า สวัสดีครับ